ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มเปอร์เซ็นต์ของไอกิจกรรมใหม่นะ กิจกรรมโดบาระนะ มาดูกันว่าผมจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีของอะไรน่าสนใจในกิจกรรมนี้บ้างก็มาดูกันเลยนะครับทุกคน อ่ะ แล้วกิจกรรมตัวนี้ก็เป็นกิจกรรมที่มีท่าทางแล้วก็มีเป็นชุดโนบาระนะ มาขอเปอร์เซ็นต์น้อยๆหน่อย เพราะว่าเราจะดองไม่ใช่ดองดิ เก็บเพชรไว้แบบเล่นกิจกรรมหน้าๆด้วย มาขอมันสูงสุดกี่เปอร์เซ็นต์นะ น่าจะ90ป่ะ มา สวย 90% ทุกคนได้กี่เปอร์เซ็นต์ลองคอมเมนต์หน่อย อ่ะ ผมบอกเลยผมได้ 90% นี่คุ้มอะเอาจริงๆนะผม อยากจะพูดว่าผมได้ 90% ตลอดน่ะสำหรับไอ้พวกร้านค้าอะไรแบบนี้ 90% 86% อะไรพวกเนี้ย อ่ะทุกคนดูท่าหน่อย ท่านี้เอวคิ้วมาเลยนะทุกคน อ่ะ เหมือนว่ามันจะให้ซื้อเพื่อปลดล็อกนะ โอเค ซื้ออะไรดี โอ้โห นี่ก็ดีนะ ผมว่ากิจกรรมอะไรพวกเนี้ย มันโคตรดีเลยอ่ะ เนี่ย มันมีชุดชิบะด้วย แต่ว่า แพ็คเสียงเหรอ มันเอาแพ็คเสียงไปก่อน ของพวกนี้มันเป็นของ collab ไง เราควรจะเก็บไปพวกแบบแพ็คเสียงอะไรพวกนี้ไว้ นี่คือ อ๋อใช่ คือเราก็ต้องประหยัดเพชรด้วยไง และทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ให้ผมได้อาจจะแบบ ถ้าแบบไลค์เยอะๆแชร์เยอะๆอาจจะได้แบบเป็น creator มารีวิวแบบง่ายๆหน่อย <laughs> อ่ะเหมือนมัน เอาอะไรดีอ่ะทุกคน งั้นผมเอาพวกเศษชิ้นส่วนอันนี้แล้วกัน เอามาปลดล็อก ไอ้พวกเนี้ย ผมบอกเลยโคตรคุ้มอ่ะ ถ้าจะซื้อไอ้พวกเนี้ย อ่ะ100อ่ะ ได้ชุดโดบาระแล้ว กดซื้อเลยทุกคน ปุ๊บ ผมว่าถ้าจะเอาแบบพวกท่าพวกอะไรพวกเนี้ย งบไม่เกิน500อ่ะ 500เพชรอ่ะ ถ้าได้ก็ 10% นะ อ่ะ เปิดไปเลย คุ้มจัดจัดเสียไปตอนนี้น่าจะเสียไป200กว่าเพชรเองนะ ถ้าโนบาระเหรอ ต้องปลดล็อกอีก อันนี้แล้วกัน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ อ่ะ โอเค อ่ะ ได้5โนมาระแล้ว ปุ๊บ59เพชรยังถูกเนี่ย จริง อ่ะ โอ้โห สุดยอดอ่ะ อ่ะ ทุกคนได้กี่เปอร์เซ็นต์ลองคอมเมนต์หน่อยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะ <laughs> ผมได้ก็ 90% ตลอดเลยอ่ะ มันเป็นเพราะอะไร <laughs> มันเป็นเพราะอะไรทำไมได้ 90% ตลอดอ่ะ โอเค คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆเนาะ จริงๆอยากจะมาเหมาหมดเหมือนแต่ก่อนนะ แต่ว่า เพชรเราไม่ค่อยมี มันก็มีแหละ แต่ว่าเราดองไว้เนาะ ช่วงนี้จนๆหน่อย ถ้าอยากให้แบบมันจัดแบบจุกๆแบบเทพๆเลยก็กดไลค์กดแชร์ได้จะได้รายได้มาเติมเกม <laughs> หยอกหยอกหยอก โอเค เจอกันคลิปหน้านะ ไม่อยากได้อันนี้ด้วยนี่ ของคอลแลบด้วย อ่ะ แต่มีอะไรบ้างเนี่ย จริงๆ ตู้คนอื่นน่าจะไม่เหมือนกันนะ เอ้ยไม่ใช่ ไอ้กิจกรรมเนี่ย คนอื่นน่าจะไม่อู้ อะไรเนี่ย โอ้น่ารักว่ะ งั้นขอจัดไอ้ตัวนี้ด้วยละกัน อ่ะ โอเค คลิปนี้หมดไปประมาณ500 ไม่400เพชร 400เพชรกว่าๆนะ น้อยมาก โอเค คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ไปละ ไปจริง